สวัสดีครับวันนี้ผมเฟิร์สนะครับในรายการ The Peak Talk ครับวันนี้ครับผมจะมาอธิบายนะครับ3เหตุผลนะครับว่าทำไมนะครับผมถึงเปลี่ยนนะครับจากเจ้าตัว Sony A7 III ตัวนี้นะครับมาเป็นตัวเจ้าตัว Sony A7 Mark IV ตัวนี้นะครับ3เหตุผลหลักๆที่ทำให้ผมเปลี่ยนเลยนะครับมีอะไรบ้างครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูกัน ซึ่งขอเกริ่นก่อนนะครับว่าอย่างที่เราได้เห็นกันไปนะครับว่าก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิปเจ้าตัว Unbox แล้วนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้ไปดูนะครับก็อย่าลืมไปดูกันครับ เหตุผลแรกนะครับที่ทำให้ผมซื้อนะครับเจ้าตัว Sony A7 Mark IV ตัวนี้ครับก็คือเวลาคุณอัดวิดีโอ 4K นะครับแล้วก็ต่อจอมอนิเตอร์นะครับการแสดงผลจอด้านหลังนะครับมันจะไม่ดับครับซึ่งอันนี้นะครับค่อนข้างเป็นปัญหาสำหรับผมนะครับนี่คือเหตุผลแรกนะครับว่าทำไมนะครับผมถึงซื้อเจ้าตัว Sony A7 Mark IV ครับ ใครที่ใช้กล้อง Sony อยู่นะครับในราคาที่กล้องไม่ได้สูงมากนะครับอย่างเช่นพวก APS-C นะครับหรือว่าเป็น Basic Model นะครับอย่างเช่น A73 A74 นะครับเวลาคุณใช้งาน 4K ครับแล้วต่อมอนิเตอร์นะครับมันจะไม่แสดงผลนะครับว่าคุณกำลังอัดอะไรอยู่นะครับมันจะแสดงผลแค่ค่าต่างๆครับเช่น Speed Shutter นะครับ FISO นะครับแล้วก็เวลานะครับที่คุณอัดครับซึ่งตัวนี้มันค่อนข้างจะแก้ปัญหาของผมเลยเพราะว่าอันนั้นมันเป็นสิ่งที่ผมทำค่อนข้างจะประจำนะครับตัวนี้นะครับเวลาคุณต่อเจ้าตัว external monitor นะครับแล้วก็อัดเป็น 4K ครับตัวหน้าจอแสดงผลด้านหลังนะครับมันจะไม่ดับครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่แบบlovely นะครับแล้วก็ผมชอบมากๆเลยนะครับสมมุติสถานการณ์ให้ฟังนะครับสมมุติว่าผมกำลังถ่ายอยู่เนาะ ผมนะครับก็จะตั้งกล้องอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็นั่งอยู่ตรงนั้นเลยตรงกล้องนะครับผมต้องการจอมอนิเตอร์ผมก็ต่อ HDMI นะครับไปยังจอทีวีแล้วก็ผมนะครับต้องมีคนมอนิเตอร์นะครับในการกดอัดกดอะไรเงี้ยการตั้งค่าต่างๆนะครับอยู่ด้านหลังซึ่งในสถานการณ์ถ้าผมใช้ A73 นะ ผมจะเห็นจอมอนิเตอร์ตัวเองครับแต่คนที่อยู่หลังกล้องครับจะไม่ได้เห็นอิริยาบถนะครับผ่านหน้าจอด้านหลังครับซึ่งอันนี้นะครับในการใช้งานจริงครับมันก็ไม่ได้ค่อยสะดวกเนาะอันนี้ก็ต้องพูดกันตามตรงนะครับซึ่งอันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าเป็นเหตุผลหลักนะครับว่าทำไมนะครับผมถึงซื้อเจ้าตัว Sony A7 IV นะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ทวีพงศ์ปทุมวงศ์นะครับที่ผมทักไปนะครับตั้งแต่วันแรกนะครับที่ A7 IV ประกาศเมืองนอกเนอะแล้วก็พี่ทวีพงศ์ได้จับแล้วผมก็ฝาก test นะแล้วแบบมัน ฝาก test ตัวนี้แหละแล้วมันค่อนข้างตอบโจทย์ในการใช้งานผมมากเลยนะครับตัวนี้ก็ข้อที่2นะครับที่ผมอยากจะพูดถึงครับว่าทำไมผมถึงซื้อนะครับก็คือเจ้าตัว 422 10 บิตครับโดยส่วนตัวแล้วครับผมไม่ใช่คนที่สนใจนะครับเจ้าตัว 4K 60 fps เท่าไหร่นะครับเพราะว่าโดยปกติไม่ว่าผมจะเป็น Full HD นะครับผมก็มักนะครับใช้ที่ 25p เป็นหลักครับไม่ได้ 30 ไม่ได้ใช้ 50 ไม่ได้ใช้ 60 นะผมใช้ 25p เป็นหลักเพราะโดยปกติแล้วนะครับผมนะครับแทบไม่ถ่ายวิดีโอนะครับที่เป็นวิดีโอ slow motion เลยทำให้เจ้าตัว 4K 60 นะครับไม่ใช่ปัจจัยหลักสำคัญเท่าไหร่นะครับในการใช้งานของผมครับแต่สิ่งนะครับที่ทำให้อยากได้ 422 10 บิตนะครับคือต้องอธิบายกันไปก่อนครับว่าก่อนนั้นเนี่ยผมได้ยืมเจ้าตัว Sony A7S นะครับ Mark III นะครับที่เป็น 422 10 บิตนะครับ 4K 120 มาแล้วนะครับผมก็รู้สึกว่ามันเป็นไฟล์ที่แบบดีมากเลยนะครับผมสามารถทำสีต่อได้ง่ายนะครับแล้วก็ให้ละเอียด detail สีนะครับที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับซึ่งอันนี้มันตอบโจทย์ผมมากๆว่าผม เป็นคนชอบเล่นเรื่องสีประมาณหนึ่งนะครับ แต่ด้วยความที่มัน 8 บิตเนาะเราก็ไม่ได้มีแบบ range นะครับในการทำงานที่มากนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับของ 422 10 บิตครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ต่อจาก 422 10 บิตนะครับก็คงต้องบอกว่ามันคือเจ้าตัว S-Cinetone ครับ กลับไปนะครับตอนนี้ผมยืมเจ้าตัว Sony A7S Mark III นะครับมาจาก Sony นะครับ ตอนนั้นนะครับทาง Sony นะครับยังไม่ได้ปล่อยเฟิร์มแวร์นะครับในการอัปเดตนะครับให้เรานะครับสามารถใช้เจ้าตัว S-Cinetone ได้ครับ อันนี้มันก็ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆเลยนะครับที่ผมจะได้ใช้ S-Cinetone เพราะว่า ผมโดยส่วนตัวแล้วผมรู้จักกับคนที่ใช้ A7S III นะครับค่อนข้างจะหลายคนมากๆ ซึ่งเขานะครับก็ค่อนข้างจะ happy นะครับกับเจ้าตัว Sony S-Cinetone ครับก็อันนี้เป็นสิ่งอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะลองมากๆเลยในเจ้าตัว Sony 7 Mark IV ตัวนี้ครับ ข้อที่3นะครับว่าทำไมผมถึงเลือกซื้อนะครับเจ้าตัว Sony 7 Mark IV ตัวนี้ครับ ถ้าคุณรู้จักในความสนิทประมาณนึงนะครับผมมักจะชอบบ่นครับว่าผมรู้สึกว่า 24 ล้านนะครับไม่ตอบโจทย์กับชีวิตผมมากๆเลยนะครับเวลาผมไปถ่าย landscape อะไรพวกนี้มันค่อนข้างจะไม่พอสำหรับผมนะครับแต่จะให้ไปซีรีส์ R นะครับผมรู้สึกว่ามันเกินจำเป็นไปนะครับสำหรับการใช้งานของผมแล้ว แล้วก็ผมจะมีงานวิดีโอที่ในซีรีส์ R นะครับก็จะไม่ค่อยเหมาะกับงานวิดีโอเท่าไหร่ครับ แล้วผมนะครับก็จะมาพูดเสมอครับว่าสำหรับผมแล้วอ่ะไฟประมาณ 30 ล้านบวกลบนะครับก็เป็นพิกเซลที่เหมาะกับผมมากๆ โดยตัวนี้นะครับให้พิกเซลมาทั้งหมด 33 ล้านพิกเซลก็เป็นตัวเลขที่ผมค่อนข้างจะโอเค แล้วก็ happy มากๆคือจะให้ผมไป 42 ล้านนะครับเหมือน A7R3 นะครับผมมองว่าสำหรับผมมันไม่ได้ตอบโจทย์การใช้งานเลย เพราะว่าเจ้าตัว 4K มันมี rolling shutter ค่อนข้างเยอะแล้วก็ 4K มันเป็นการ crop นะครับ 1.5 ซึ่งในการใช้งานจริงครับมันค่อนข้างจะไม่สะดวกต่อการใช้งานแต่โอเคครับมันสามารถถ่ายนะครับแบบแก้ขัด แล้วก็ที่สำคัญไม่น้อยไปกว่านั้นครับก็คือผมนะครับเบื่อ 24 ล้านมากๆแล้วครับเพราะตั้งแต่กล้องตัวแรกนะครับที่ผมซื้อคือเจ้าตัว Sony A7 ตัวแรกเลยนะครับ Sony 73 ตัวนี้นะครับ A7C นะครับมี ZV-E10 นะครับที่ผมขายไปแล้ว แล้วก็มีเจ้าตัว Leica Q นะครับที่ผมได้ซื้อมาใช้งานสักพักหนึ่งนะครับทุกตัวครับก็เป็น 24 ล้านหมดนะครับก็อย่างที่บอกไปครับผมค่อนข้างจะเบื่อนะครับกับ 24 ล้านพิกเซลพอสมควรเลย ทั้งหมดนะครับก็เป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมนะครับผมถึงย้ายนะครับจากเจ้าตัว Sony A7 Mark III ตัวนี้นะครับมาเจ้าตัว Sony A7 Mark IV ตัวนี้ครับ เรื่องอื่นๆนะครับที่มันให้มานะครับอย่างเช่นจอ flip นะครับหรือว่าจะเป็นพวกพอร์ตนะครับที่เป็น Full HDMI นะครับโดยส่วนตัวแล้วผมมองว่ามันค่อนข้างจะเป็นของแถมมากๆเลยนะครับสำหรับผมอันนี้ก็แล้วแต่คนมองครับแต่สำหรับผมผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ปัจจัยสำคัญที่ผมจะเลือกกล้องพวกนั้นด้วยสองอย่างนี้คือมัน happy ที่มีแหละแต่ไม่มีสำหรับผมอ่ะก็คือไม่เป็นไรนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับที่เป็น 4K นะครับที่เป็น 60 fps นะครับผมก็ยังรู้สึกว่าในวันนี้ที่ผมซื้อมาแล้วครับผมก็ยังเฉยๆกับเจ้าตัว 4K 60 fps ครับคิดว่าหลังจากนี้นะครับเราน่าจะได้เห็นนะครับพัฒนาการนะครับอย่างชัดเจนนะครับในด้านงานคุณภาพวิดีโอนะครับในช่อง The Peak ของเราครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับแล้วกด Subscribe นะครับไปช่อง The Peak ของเราด้วยส่วนวันนี้นะครับผม First นะครับในรายการ The Peak Talk ครับก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ